สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ แอ๊ด คาราบาว แต่งเพลงไว้อาลัย แบงค์เลสเตอร์ ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับการจากไปของแบงค์เลสเตอร์ สังคมทุกวงการบันเทิงต่างโพสต์ อาลัยกับการจากไปของเขา พร้อมชื่นชมความกตัญญูที่มีต่อคุณยาย หาเงินดูแลคุณยายมาตลอด ล่าสุด น้าแอ๊ด คาราบาว เคลื่อนไหวแต่งเพลงให้แบงค์เลสเตอร์ โดยโพสต์คลิป และเนื้อเพลงลงเฟซบุ๊ก ระบุข้อความบอกว่า ชื่อเพลงแบงค์เลสเตอร์ เพิ่งแต่งเสร็จส่งต่อให้รายการคุณสรยุทธ และคุณหนุ่มกรรชัยรวมถึง ที่ต้องการนำไปใช้งานได้เลยครับ เพื่อเป็นการไว้อาลัยต่อแบงค์เลสเตอร์ครับ จากแอ๊ด คาราบาว